อ้าว
อ้าว
สวัสดีค่ะ
เอ้ยไปไหนมาเนี่ยปอ
เออเนี่ยก็เดินไปทางขวา
เออเดินไปทางซ้ายมาเหมือนกัน
เออ เออใช่
ทางซ้ายแบบโอเคมากเลยอากาศ
เฮ้ยทางขวาสบายมากเลยปลอดโปร่งเออ
จริงเหรอ เอ้ยเออเพลินเนาะมันแบบ
ใช่
พอกระเป๋าสวยทำอะไรก็เพลินอะ
เอ้ากระเป๋าเหมือนกันอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เออพอแล้ว
เล่น แหมเล่นอะไรกันเนี่ยโป้พอเราก็เห่อนิดนึงนะคะไม่รู้จะไปไหนก็เดินล่อนล่อนไปล่อนมาแต่นี่
อ่า ใช่แล้วค่ะ เดินล่อน นี่
มีตะกี้แอบเห็นมีเพิ่มไอเดียกันอย่างโป้นี่นะคะก็เป็นกิ๊บติดผมธรรมดาเห็นไหมคะ
ค่ะ ใช่
นี่เราก็มาเอาเพิ่มเป็นลูกเล่นอันนี้เดี๋ยวก็เอาเหมือนพวกเป็นเศษผ้าหรือว่าถ้าใครมีผ้าเช็ดหน้าที่ลายสวยๆนะคะหรือว่าเป็นขอบลูกไม้เนี่ยสามารถเอามาสอดในกระเป๋าได้อ่าถ้าใครไม่ติดอะไรเลยเนี่ยก็สามารถเอาเป็นช่องใส่โทรศัพท์มือถือได้เลยข้างนอกเดี๋ยวให้ดูฟังก์ชัน
เหน็บไป อืม ใส่ผ้า ค่ะ นี่ ใช่ ยังไงคะ
นี่ใช่ไหมเราเปิดมาเป็นช่องหลักแบบนี้ใช่ไหมคะนี่ใส่ของใส่หนังสือได้ด้วยใส่ตุ๊กตาได้ด้วย
อ่าฮะ ค่ะ โอ้โห
ใส่ทุกอย่างนะคะนี่ชั้นนี้ที่เรามีเสื้อเชิ้ตเราก็สามารถใส่ใส่ของได้อีกชั้น
อืม อ๋อใช
เอ่อมันแบบไม่รั่วไหลเลยนะคะเพราะว่าเราเย็บประกบประกบไปด้วยกัน <laughs> ประกบ
ใช่ ปรากฏ <laughs> ปรากฏการณ์ใช่ค่ะ
เออเย็บประกบไปด้วยกันแล้วมันก็ทำให้มีเอ่อฟังก์ชันหลายช่อง
อืม ค่ะ
รวมถึงถ้าใครอยาก create ก็อาจจะเอาผ้ามาห้อยได้อีก
ใช่
ใส่หูกระต่ายเนคไท
เป็นโบ ค่ะ
อะไรต่างๆนะคะ
ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็อาจใส่สร้อยอ่าเป็นเครื่องประดับไป
ใช่ แล้วจะบอกว่ากระเป๋าแบบนี้เป็นยูนิเซ็กคือเราสามารถถือเป็น shopping bag ได้เป็นใบหลักได้
อืม
รวมถึงผู้ชายก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะ ก็แบบเออทำเป็นหูเท่ๆ แล้วก็แบบหิ้วของไปเนี่ย
ใช่ ใช
รับรอง่ว่าเท่แน่นอน
โอ้โหมันเท่มากๆมันมัน
ใช่ ทำให้แฟนรีบทำวันนี้นะคะ แล้วก็ไปให้ในวันพรุ่งนี้ในวันพิเศษก็ได
ถูกต้องโอ้โห
้ หรือว่าจะไปใช้ทำด้วยกันเดินคู่กันก็ได้
นึกถึงภาพวันพรุ่งนี้แต่งตัวเหมือนกันแล้วใส่คู่กัน
พอพอสงสารกันหน่อย
เอาเหรอ
<laughs> สงสารกันหน่อยนะคะเอาวันนี้เราก็เป็นไอเดียนะคะ
<laughs> โอเคโอเค โอเค
จากเสื้อวินเทจของคุณลุงนะคะ
ค่ะ
ที่เอามาทำเป็นกระเป๋านั่นเองนะคะ น่ารักมากๆเลยเผื่อจะเป็นไอเดียในวันวาเลนไทน์ในวันพรุ่งนี้ได
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
้ แต่ว่าพูดถึงของวินเทจแล้วเนี่ยเราก็ไม่พลาดที่จะแนะนำอีกหนึ่งหนังสือดีๆนะคะที่
ค่ะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือ
อ่า Looker Vintage นั่นเองนะคะ
แน
ที่รวบรวม่ทั้งข้างในจะมีอะไรมั่งนะโป้
โอ้โห มีพวกเสื้อผ้าเก่านะคะ
ทั้งเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตนะคะต่างๆ เป็นของวินเทจคือบางตัวนี่ก็ไม่ได้มีขายนะ
นี่ ใช่ มีรองเท้าด้วย
คือเป็นของที่หายาก
ถูกต้อง
เขาบอกว่าเป็นของที่แบบเป็นนักสะสมเขาสะสมกัน
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
พวกรุ่นหายาก เพราะฉะนั้นใครที่รักของวินเทจอย่าพลาดเล่มนี้สำหรับ
อืม
Looker Vintage นั่นเอง ดูได้ทั้งหญิงทั้งชายเลย เพราะอย่างของผู้ชายผู้หญิงก็สามารถเอามาทำอย่างนี้ได้เลยเห็นไหม
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว โอ้โห
อ่าประยุกต์กันเข้าไปนี่
เหมาะกับหนุ่มๆมากๆเลยนะคะ มีกระเป๋าใบนี้พก Looker Vintage เข้าไป โอ้โห เก๋
โอ้ยสุดๆเลยอ่ะ
อะ โอ
แต่จ้ริงๆหนังสือดีๆที่เราอยากมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีแค่นี้
ค่ะ
ใช่ไหมโป้เรามีหนังสือ
อ่ะ ใช่แล้ว
cheeze นะคะ เล่มพิเศษอีกมากมายที่จะบอกว่าพิเศษจริงๆ
ค่ะ
เราไปเริ่มกันด้วยเล่มแรกเลยนะคะกับ
ค่ะ
Special Limited Edition The Best of หนึ่งร้อย Cheeze Cover Model นั่นเองนะคะ
ว้าว
มีนางแบบพรึบเลย อย่าลืมไปติดตาม
ใช่แล้วค่ะ
และเล่มต่อไปค่ะพี่โป
เล่มนี้นะคะ
้
เป็นเล่มที่เหมาะกับสาวๆและคุณผู้ชายที่ชอบแต่งตัว แล้วมี accessory เยอะๆนะคะเล่มนี้ก็คือ
อ่า
Cheese Accessory ค่ะ
ใช่ ลืมไปดูนะคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะอย่างที่บอกไปก็จะเป็น Looker เล่มพิเศษอย่างที่ฝากกันไว้นะคะ
ค่ะ
และอีกเล่มหนึ่งนะคะที่เราอยากจะแนะนำสำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะห้ามพลาดนะคะสำหรับ Looker Pin Up Girl ที่จะมีสาวเซ็กซี่มาอัดแน่นกันทั้งเล่มเลยก็ว่าได้นะคะ
อ่า อ้าว
เล่มต่อไปเป็นหนังสือที่แบบว่ามีหลายเล่มชิลๆนะคะ
ค่ะ
อ่านในวันว่างๆนะคะ จากสำนักพิมพ์เซชี Publishing นะคะเริ่มกันด้วยเล่มแรกนะคะ
เซชี Publishing
หนังสือที่ชื่อว่ามนุษย์นั่นเอง
มนุษย์ค่ะ
เป็นบทบรรณาธิการดีๆ จากพี่ปูของเรานั่นเองรวมถึงตอนนี้เรามีมนุษย์สองแล้วนะเขาใช้ชื่อว่า
ใช่ค่ะ ถูกต้อง สว
สวยนะคะ เป็นหนังสือที่จะให้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตให้กำลังใจต่างๆ
ย
อย่าลืมไปอ่านดู
ใช่ค่ะ
อ่ะอีกเล่มหนึ่งที่ชิวๆอ่านตอนเข้าห้องน้ำก็ได้อะไรก็ได้
อ่า
เพราะว่ามันแบบบันเทิงบันเทิงมากนะสำหรับ
ขำๆ ค่ะ
Talking with Sherbet นั่นเองที่ถามตอบปัญหาเกี่ยวกับทางบ้าน
With your bed
เกี่ยวกับ
ค่ะ
Fashion หรือว่าเรื่องไร้สาระอะไรต่างๆนานานะคะ
อื้อหือเยอะแยะมากมายสนุกสนาน
อ่าลองไปดูต่อไปคนรักการท่องเที่ยวค่ะโป้
คนรักการท่องเที่ยวนะคะ พลาดเล่มนี้ไม่ได้นะคะ เล่มนี้ก็คือฮ่องกง Easy Guide ค่ะอ่า
ค่ะเหมือนมี
พกไปเดินทางใช่แล้ว
ไกด์พกติดตัวไม่ต้องไปจ้างไกด์จริงๆนะคะ
ค่ะ
และอีกเล่มหนึ่งนะคะ พิเศษมากๆเลยนั่นก็คือ A Man Who Is Not a Simple Man นะคะเป็นหนังสือที่รวบรวมบทสัมภาษณ์ดีๆนะคะที่ให้แง่คิดในมุมมองการใช้ชีวิตของผู้ชายแห่งยุค
อืม
ไม่ว่าจะเป็นยุคเก่ายุคใหม่
ถูกต้อง
นั่นเอง
อีกหนึ่งหนังสือนะคะ
อันนี้เราชอบมากเลยค่ะ
แจกฟรีค่ะ
ใช่ หนังสือนั้นมีชื่อว่า Bangkok Shopping Guide สองพันสิบสาม นั่นเองใช่ไหมโปพิเศษยังไงเอ่ย
ค่ะใช่แล้วพิเศษโดยที่ว่าถ้าเกิดเจอหนังสือเล่มนี้นะคะ วางอยู่นะคะ รีบคว้ามาเลยค่ะ เพราะว่าข้างในนั้นนะคะ มีคูปองส่วนลดพิเศษมากมายทีเดียว
ใช่
อืม
หยิบมาฟรีนะ ยังมีคูปองให้เราไปลดซื้อสินค้า
ใช่ซื้อสินค้าอีก
เออจะไม่หยิบได้ยังไงอ่ะโหวันนี้มีแต่อะไรพิเศษพิเศษ
<laughs> ใช
ไม่ได้แล้วตอนนี้เราก็มีของพิเศษพิเศษที่จะเอาไปเอ่อให้คนพิเศษในวันพรุ่งนี้แล้วแต่ว่าถ้าใครยังไม่มีนะคะอยากจะทำอะไรเนี่ยไปย้อนดูย้อนหลังได้
่ ในวันพรุ่งนี้ ค่ะ ใช
ใน Facebook นะคะ
่
รวมถึง YouTube ของเรานะคะ
ใช
กับ cheezetvdiy นั่นเองหรือว่าอยากจะพูดคุยกับเราเพิ่มเติมได้ใน Instagram ด้วย
่ ถูกต้องค่ะ ก็ได้ ใช่แล้วนะคะ
อ่า
ก็เข้าไปได้ได้ที่ Instagram นะคะ follow กันได้นะคะ pipo d.i.y ค่ะ
และ tiew ดิษยาค่ะแล้วก็อย่าลืมพูดคุยใน
ค่ะแล้วก็
Facebook ห้ามลืมอย่างที่บอกไว้ตะกี้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วขอขอตัวไปเตรียมของหวาน อะไรหวานๆต่อต้อนรับเทศกาล เฮ้ยมันเขินตั้งแต่ต้นเลย
อะไรเหรอ
เอาวันนี้ tiew กับโป้ก็หมดเวลาแล้วเจอกับเราได้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
เวลาสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ ทางช่อง Very Tuition
True Vision แปดสิบห้า และ ห้าสิบหก ค่ะ
วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Happy Valentine
Happy Valentine's Day Happy
It's getting late and I wanna get on. It's time to wake up. It's time to come along. And I put on my best dress. Say yes to this song. Just turn on your box. I will bring it to you.
ลายนี้ก็สวยอ่ะ ลายนี้ก็สวย ทำยังไงให้เอาลายพวกนี้มาอยู่บนเสื้อผ้าของเราได้อ่ะอืมอยากได้หมดเลย
ง่ายนิดเดียว อยากรู้ใช่ไหมโป้
ใช่
อยากรู้ใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้ต้องติดตามได้ในรายการ cheezeTV D I Y
เต็มไปหมดเลยอันนี้ก็อยากได้
ง่ายนิดเดียวเองโป้ รอดูรอดู
อ c เซสซอรี่